จากผลกระทบการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งเป็นช่วงที่หลาย ๆ คนบ่นกันว่างานหายาก หลาย ๆ คนตกงาน ศูนย์จัดหางานสาขาหาดใหญ่ได้ร่วมมือกับบริษัทปิโตรเลียมไทยคอร์ปอเรชั่นจำกัด ซึ่งเป็นบริษัทประกอบกิจการค้าปลีกน้ำมันเชื้อเพลิง นัดผู้สมัครงานเข้ารับการสัมภาษณ์ ไปเมื่อวันที่ 23 มีนาคม 2565 มีผู้สมัครงานเข้ารับการสัมภาษณ์ 55 รายใน 2 ตำแหน่ง คือ ผู้ช่วยผู้จัดการสถานีบริการ และผู้ช่วยผู้จัดการแม็กมาร์ท ซึ่งทางบริษัทได้พิจารณาเข้ารับทำงานทันทีจำนวน 34 ราย คิดเป็นร้อยละ 61.82 และในอนาคต ศูนย์จัดหางานสาขาหาดใหญ่ มีแผนในการจัดตลาดแรงงานทุกๆ วันพฤหัสบดี เพื่อเปิดโอกาสให้นายจ้าง สถานประกอบการ และลูกจ้างที่ต้องการสัมภาษณ์งาน สามารถเข้าสัมภาษณ์งานได้ ณ ศูนย์จัดหางานสาขาหาดใหญ่
ประทับใจตั้งแต่ตอนโทรมาตอนแรกเลยก็คือมีการตอบรับตั้งแต่ตอนแรกเลยว่ามาได้เลยไม่ต้องรอนานด้วยเนาะมาได้เลยแล้วก็ที่ประทับใจเป็นอย่างยิ่งเลยวันนี้ก็คือในส่วนของตรวจ ATK ด้านหน้าเพราะว่าเรามีการแจ้งไปแล้วว่าอาจจะเป็นบางท่านที่ไม่สะดวกในการตรวจ ATK มาค่ะท่านจัดหางานก็ support ในเรื่องนี้เต็มที่ค่ะก็ต้องขอบคุณท่านจัดหางานมากเลย
สิ่งที่ดีมากดีมากที่สุดเหมาะสำหรับ คนที่ยังต้องการหางาน โดยที่แบบบางทียัง ลังเลในส่วนต่างๆนะคะไม่ว่าลังเลในการเดินทางหรือลังเลในส่วนของนายจ้างเพื่อนร่วมงานแบบนี้ค่ะแต่ถ้าเกิดลักษณะงานที่แบบมีพื้นฐานของงานให้เราเห็นอยู่นะคะแล้วเรามาหาณตรงนี้ค่ะซึ่ง หนูเชื่อเลยว่าเป็นงานที่มั่นคงแน่นอนนะคะแล้วก็